สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาบอกเกี่ยวกับ เอ ไอ แบบรู้สร้าง เทคโนโลยี เอ ไอ ถูกนำไปประยุกต์ใช้หลายอย่าง และมีข้อมูล Big Data มากมายตลอดเวลา เช่น ใช้ช่วยการสเก็ตภาพในใบหน้าคนร้าย เทคนิคการสร้างแบบจำลองที่เรียกย่อว่าแกน ใช้สร้างภาพใบหน้าที่สมจริง มีความละเอียดสูง นำไปใช้สร้าง Virtual Influencer ที่มีตัวตนอยู่จริง เพื่อทำงานเป็นนักร้อง ผู้ประกาศข่าวเสมือนจริงได้ ในประเทศไทย เทคนิคทำวิจัยที่เกี่ยวกับ Generative เอ ไอ มีมาอย่างต่อเนื่อง เช่น สร้างวาจาที่เป็นระบบการสังเคราะห์เสียงจากข้อความภาษาไทย เพื่อสร้างคำบรรยายที่เป็นที่บรรยายภาพที่เป็นภาษาไทยอย่างอัตโนมัติ ขอบคุณครับ